เบิ่งค่ะพี่น้องปาด เห็ดดอกไข่ไหม ปาด มันกับปวดโพปวดดอกค่ะพี่น้องเบิ่ง ดอกใหญ่ๆ นี่ เห็ดหน้าแหละค่ะพี่น้อง ดอกนี้งาม โอ้ ปวดโพค่ะพี่น้อง บอกได้คำเดียวว่าปวดโพเลยค่ะพี่น้อง ปาด มันหลายค่ะอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง นี่ ค่ะแม่นทางบ้านเฮานี่ เคี่ยจนตาเป็นวัวค่ะส่วนจะได้แต่ละดอกอันนี้บ่ต้องเคี่ยค่ะพี่น้องย่างไปพอเลย ปาดเห็ดไข่ไหมคะ อันนี้เห็ดไข่เพชรบุรีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมา ขึ้น เขาหาเห็ดคือเก่าเหรอค่ะพี่น้อง วันนี้เฮาสิได้เห็ดอย่างแน่นะคะพี่น้องเฮาไปลุ้นและติดตามกันเลยนะคะพี่น้อง ไปกันเลยค่ะ ขอมาเฮากับพ่อเลยนะคะพี่น้อง เห็ดดอกไข่ค่ะ มื้อนี้เห็ดดอกไข่ออกหลายเลยค่ะพี่น้อง โอ้ยบ่แม่นเห็ดดอกไข่ค่ะพี่น้องยินว่าผิด เห็ดหน้าแหล่ค่ะมันมันสีขาว ก็เห็ดดอกไข่เลยค่ะ ใบตองมันปิดไว้นะคะยินเบิ่งบ่ชัด นี่ เห็ดหน้าแหล่หลายหลายค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดดินค่ะ ดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ได้หลายดอกแล้วด้วยค่ะพี่น้อง เพิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ได้เปิดเอาทั้งทีละค่ะพี่น้องใบใหม่มันหลาย เห็ดไข่งามๆเลยค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดนาแหละค่ะพี่น้อง ได้เปิดเอาทั้งทีละค่ะ คันฝนตกมานี่เปื่อยหมดเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าใบใหม่มันทับถมหลาย นี่ค่ะ อันนี้เห็ดดอกไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดดอกไข่ค่ะพี่น้อง กีมันค่ะ พี่น้องอยู่น้ำกันสามกีเลยค่ะ อุ้ย สี่กีค่ะแต่ว่า มันหน่อยอยู่นะคะพี่น้อง ต้องหักเอาแต่อันนี้มัน เอาแต่ดอกง่ายๆอันนี้ถมไว้ค่ะ นี่ งามงามค่ะพี่น้อง มาเก็บใส่กันนะคะพี่น้อง นี่ พี่น้องเบิ่งค่ะเห็ดดอกไข่ไหม ป๊าดมันก็ปวดโพปวดดอกค่ะพี่น้องเบิ่ง ดอกใหญ่ๆนี่ งามงามค่ะพี่น้อง เด็บป้นแล้วค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่น้อง เห็ดดอกไข่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ส่วนใหญ่ก็สิเป็นเห็ดดอกไข่นะคะพี่น้องหลาย อยู่น้ำเหงาไหมค่ะพี่น้องสองดอก มันสั้นเฮียงค่ะพี่น้อง เด็ดเอาก็ได้ค่ะพี่น้อง สั้นนะ พ่ออีกแล้วค่ะพี่น้องเห็ดดอกไข่ สามดอกเลยค่ะอยู่น้ำกัน งามงามค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้องป๊าด กีเห็ดดอกไข่ไหมคะ ทั้งบานทั้งกีเลยค่ะพี่น้อง นี่ เอาไปจีตำแก้วค่ะ งามงาม มันล้มแห้งแล้วค่ะพี่น้อง หน้าเห็ดมันเลยแตก เบิ้งนี่ค่ะพี่น้องป๊าดอีพอยแม่เห็ดไข่ค่ะพี่น้องเบิ้ง สะออนค่ะค่ะพี่น้องงามงาม เบิ้งค่ะพี่น้องเบิ้ง โอ้ โพดโพค่ะพี่น้อง บอกได้คำเดียวว่าโพดโพเลยค่ะพี่น้อง ป๊าด มันหลายค่ะอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง นี่ ไข่แม่นทางบ้านเฮานี่ เคี่ยจนตาเป็นวัวค่ะส่วนสิได้แต่ละดอกอันนี้บ่ต้องเคี่ยค่ะพี่น้องย่างไปพอเลย ป๊าดเห็ดไข่ไหมคะ อันนี้เห็ดไข่เพชรบุรีค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ค่ะ ใกล้ได้เต็มตาแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดดอกไข่ค่ะพี่น้อง ดอกแข็งแข็งค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง มันบานมาตั้งแต่อยู่ในดินมือค่ะแบบนี้ เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง เก็บไปเก็บมาก็สิเต็มตาแล้วค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าเล่ค่ะพี่น้อง ดอกสีสวยๆค่ะสีม่วง อันนี้อยู่น้ำกันสามบานเลยค่ะ เห็ดดอกไข่ค่ะ ถือแตนตอดไปแล้วค่ะ สามตัว โอ้แตนหายค่ะทางนี่ ได้ถิ่มมีดแลนเลยค่ะว่าคัน เฮ็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง ดอกนี้งาม นะคะพี่น้องเห็ดดอกไข่ หักเอาเลยค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดดินค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องยังกะสิเอาเห็ดมาไว้รถก่อนค่ะ บางดอกก็ได้ถ่ายบางดอกก็บ่ได้ถ่ายค่ะพี่น้องก็สิต่อเป็น อี พี ไปนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอโตก่อนนะคะพี่น้องเดี๋ยวยังกะสิพาพี่น้องขึ้นเขาอีกรอบค่ะ